วันนี้วันเกิด <coughs> น้องบุษบาหนูนา นางสาวแม่คม
เจ้าค่ะ
เอ้า ไม่ใส่ของแม่ดิ ไม่ใส่ของพ่อ
ของพ่อเจ้าค่ะ
บุษบา
ของนามสกุล
พหลรัตน์ดิ พหลเบลใหญ่ รัตน์แก้วรุ่นใหญ่
ที่นั่งเรียนอยู่ในกล่องไปอะ มันดำๆ จอง
อันตัวนี้ก็น่ารักแท้
มาจาก
เบิ่งมากัน มากันสิงโตแห่งตา
ใส่บ่สิงโต
มันบ่ให้จับเบิ่งอีก อีนั่นมันชื่อหยังก่อเฮือหลวงพ่อ อันมันชื่อหยังก่อนั่นน่ะ
แหงม
เออ แหงม
เอาตัวนี้
นี่แหละ ไอ้สิงโตนี่แหละ มันย่าน เออ มันเป็นขี้ย่านมากเลย ตะบุญจะลงแต่มันบ่ให้จับ
สวัสดิ์กับสมคมเขาเลือกมา
อุ้ยมันเล่นตัว
สิงโต มาเร็วๆ เร็วๆ
มันขี่ห้องไห้ ขี่แหกปาก
โอ้ เจ้าว่าตัวเนี้ยน่ารัก สีมือด้วย
อันนี้ตัว อันนี้
สีนี่นวล หายากนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ สีมือ
เดี๋ยว
สีมือ
เดี๋ยว ไอ้นวล
ฝรั่งก็ขายหลายพันอยู่นะ
แม่คมเลือกตัวแรกเลยนะ แม่คมก็ชอบ
เจ้าเคาะ โอ้
บ่ได้เคาะ คนจะไปเคาะ
เจ้า เจ้าเอิ้นมาแล้วเจ้าเคาะนะ เอ้า เจ้าเคาะได้ดัง
ลินดา เจ้าเอิ้นผู้ใดมากินข้าว
เอา
ไม่ได้เคาะจาน
เจ้ มันติดกันข้อดีมีการพ่อมากินดิ
สิงโต
นี่แหละบอก
จานเจ้าใส่หยังเกาะ
ใส่เฉาก๊วยกับมัน
ใส่กล้วยได้บ่
ใส่นั่นกู
โอ้โห
มาใส่วันนั้นเจ้า อัน
ปลูกฟักทองได้ลูกใหญ่อย่างเลยเนาะ
โอ้ เจ้าค่ะ ปลูกไว้ก่อนไปมหาลัย ส้มปลา ส้มปลาว่าสิไปใส่กับเขา
นั่นล่ะ คอยว่ามาใส่ฝักนั่น
แล้ว
ใส่ผักเขาก็ได้
ป้าใหญ่ยังเอาหัวเขาห้องเลย
เนี่ย ข่อยอยากเอาขนมหมามาดิ
เอ้ย
ห้องด้วย เอ้า
ขนมหมา
น่าก็ไอ้เบิ้งตัวนี้
แค่สะกิดแขนเนี่ย
อ๋อ
แต่มันมีปุ่ม ไม่ได้ถือดีมาจะหน่อย
เป็นเสียงรถเป็นคมอ่ะ แม่นบ่
แม่น
เออ เดี๋ยวรอกัน มารอดิ เดี๋ยวมีเครื่อง
มันไม่ให้จับเลยเด้
จ้า
นั่นลินดา
เจ้ากินข้าวตี
เอ๊ะ
กินข้าว กินข้าว
ตัวนั้นมันมาเจอตัวหนูเคยเห็นในตัวนั้นบ่ ตัวมีหมีหลวงพ่อที่ตายอยู่นะ
เจ้าค่ะ
โอ้โห หักมันให้ขนาดมาแค่ 3 อาทิตย์เนี่ย หักเพราะว่าเขาสวย สวยแต่ตายถ้าเป็นพลาดตัวนี้
ดีอยู่นี่
ก็ตาย
อันนี้แหละสาหัสเด้ผมแม่นบ่นี่
นะ เออ มึงยังคือสิกระเต้เนาะ เออ สุกุลเอาสิเลยเนาะ
โอ้แม่น
เออ ก้อยน้ำมัน ก้อยเฮ็ดข้าวพิธีนำบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดข้าวพิธีนำบ่
เอาพิธีนำ
เอาพิธี พิธีทำถวาย ทำหยัง
ถวาย
มันได้ก็ได้ตัว
ให้น้องมันก็ได้ หนู
มาถวายนำกันนี่ล่ะ เจ้าก็มีน้ำ
เออ เดี๋ยวว่าตามหลวงพ่อบอกกัน ว่าตามหลวงพ่อบอก ก็ตอนนั้นก็บอก
ตักกล้วยก่อน ตักไว้น้อยๆ มันเล่นจานอยู่
อีน้อยๆ
นี่ล่ะเบิด
เออ เรียกหลวงสาพรกันได้ไง เฮ้ย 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 อีน้อยๆ เลย
ระวัง
เออ
โอ้ย ใส่บาตรอยู่
บ่แม่นถวายไปก่อน เราไปใส่บาตร หรือเจ้าตกใส่บาตร
เดี๋ยวสิกระโดด หนู อย่าเพิ่ง เดี๋ยวสิกระโดด ทั้งสองคนเลย เอา กราบสามครั้งก่อน
ลินดากราบพระลูก
สามครั้งก่อน เป็นคนเลยดาวคนพิเศษ ลูกหลวงพ่อเนี่ย ลูกสาวพ่อ ข้าพเจ้าถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
ข้าพเจ้าถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือพระธรรมเป็นที่พึ่ง
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
แม้ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม
ข้าพเจ้าถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
เจตนาเว้นจากการฆ่า
เจตนาเว้นจากการฆ่า
เจตนาเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ว่าได้บ่ล่ะ เจตนาเว้นจากการ
ถือเอาสิ่ง
ของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เจตนาเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เจตนาเว้นจากการประพฤติผิดในกาม
เจตนาเว้นจากการพูดไม่จริง
เจตนาเว้นจากการพูดไม่จริง
พูดคำหยาบ
พูดคำหยาบ
พูดส่อเสียด
พูดส่อเสียด
พูดเพ้อเจ้อ
พูดเพ้อเจ้อ
เจตนาเว้นจากการดื่มสุราเมรัย
เจตนาเว้